สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ FC นะครับผมช่องรถตู้มือ2นะครับทุกคนทุกท่านกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับวันนี้เราอยู่ในเพชรยนต์นะครับสาขาสุวินทวงศ์นะครับสาขาสำนักงานใหญ่แห่งใหม่นั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่สนใจรถตู้มือ2นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าสั้นแบบนี้นะครับหรือว่าหน้ายาวนะทั้งเกียร์ออโต้เกียร์แมนนวลนะครับทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้นะครับหยิบมือถือขึ้นมานะกด มาที่เบอร์โทรนะครับ061 162 6662นะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับหรือว่าจะ add ไลน์นะครับที่เบอร์โทรนี้นะ add ไลน์มาได้เลยนะครับสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกันก่อนได้เลยนะครับก่อนที่จะออกรถนะครับอยากได้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับตัวรถนะครับหรือว่ารูปภาพเพิ่มเติมนะครับหรือว่าการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับ ถ้าพี่ๆนะครับอยู่ต่างจังหวัดนะครับเราก็มีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงบ้านกันด้วยนะครับใครที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าจะออกรถกับเพชรยนต์ได้หรือเปล่านะครับคุณจองออนไลน์เข้ามานะครับส่งเอกสารนะครับ เข้ามาเบื้องต้นนะผมเช็คเครดิตให้เบื้องต้นนะครับแล้วก็ส่งเจ้าที่ไฟแนนซ์นะครับเขาไปวิ่งเซ็นให้นะครับตามต่างจังหวัดนะครับ เหนือใต้ออกตกนะครับได้ทุกจังหวัดนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับวันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆนะครับมารับชมนะครับในส่วนของตัวรถตู้หน้าสั้นนะครับที่ มีอยู่ที่เพชรยนต์นะครับณวันนี้นะครับวันนี้วันที่ 28 นะครับ28 ตุลานะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าณวันนี้เนี่ยเราเหลือคันไหนกันบ้างนะครับเรายังมีคันไหนกันอยู่บ้างนะครับที่พี่ๆน่าจะสนใจนะครับเป็นตัวหน้าสั้นทั้งหมดเลยนะครับเป็นตัว 3.0 เกียร์แมนนวลนะครับนะย้ำนิดหนึ่งนะเป็นเกียร์แมนนวลทั้งหมดเลยนะครับสำหรับตัวหน้าสั้นตอนนี้เกียร์ออโต้ขายไปหมดแล้วนะครับอ่ะมาเริ่มกันที่คันแรกกันเลยนะครับทะเบียน 8321 นะครับคันนี้เนี่ยเป็นตัวปี 2018 นะครับนะ18จด18 ใช้งาน 18ไอ้จด18 ใช้งาน 19 นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ 81,000 กิโลเมตรนะถือว่าไม่เยอะเลยนะครับเลขไมล์แค่ 80,000 นะครับเลขไมล์แท้นะครับไม่มีการกลับกอไมล์นะครับตัวรถก็ไม่มีการชนหนักนะครับพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ต่างๆเนี่ยไม่มีนะครับและที่สำคัญนะครับเดี๋ยวผมส่งรถตรวจให้ด้วยนะคุณจองเข้ามาปุ๊บผมส่งรถนะครับ ส่งเอกสารนะครับให้เขาตรวจให้นะครับ274 รายการนะครับโดยบริษัทชิคนะครับค่าใช้จ่ายทุกอย่างเพชรยนต์ออกให้นะครับเสร็จแล้วเนี่ย สามารถที่จะขอผลการตรวจนะครับส่งให้กับลูกค้านะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับว่ารถคันนี้นะครับ มีประวัติเป็นยังไงกันบ้างนะครับช่วงล่างเป็นยังไงนะครับเครื่องเกียร์เป็นยังไงระบบไฟระบบแอร์ทุกอย่างนะครับเป็นยังไงตัวถังรถนะครับโครงสร้างรถเป็นยังไงนะครับเอกสารชี้แจงให้ทั้งหมดเลยนะครับไม่มีการหมกเม็ดแน่นอนนะครับ อ่ะมาต่อกันที่คันนี้นะครับ ราคานะครับ 799,000 นะก็ถือว่าราคาดีมากเลยนะครับเพราะว่ารถเนี่ยปี 19 จดใช้งานปี 18 จดใช้งานปี 19 นะครับนะเลขไมล์น้อยนะ 81,000 นะครับ 779,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนที่ประมาณ 13,500 บาทนะครับฟรีดาวน์ผ่อนที่ 13,500 นะครับแต่ว่านะครับเดี๋ยวต้องเช็คนะครับ เครดิตลูกค้านะครับแล้วก็เช็คกับทางแบงค์ด้วยนะครับว่า ตอนนี้เนี่ยยอดรถตู้นะครับคันนี้เนี่ยเขาได้ยอดอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าสมมติว่าลูกค้า ได้เครดิตเป็นแบบ good grade ของเขาที่สามารถฟรีดาวน์ได้นะครับ คุณก็สามารถที่จะฟรีดาวน์ได้เลยนะครับ หรือว่าใช้เงินดาวน์ที่มันน้อยลงนั่นเองนะครับ ถ้าหากว่าใครเครดิตดีนะแต่ตอนนี้เนี่ย ต้องบอกตรงๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นรถตู้ที่ไม่ได้แต่ง VIP นะจะไม่สามารถที่จะอัพยอดจัดได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อาจจะไม่สามารถกู้ได้เต็มจำนวนนะครับ อาจจะต้องใช้เงินดาวน์บ้างบางส่วนนะครับ มาต่อกันคันที่2นะครับหน้าสั้นเหมือนกันนะปี 18 เหมือนกัน แต่คันนี้เป็นปี 18 แท้นะครับ นะปี 18 แท้เลยนะครับ3.0 นะเกียร์แมนนวลนะครับ คันนี้เลขไมล์170,000นะ เลขไมล์เยอะนะ เยอะกว่าคันเมื่อกี้นะครับ แต่ไม่ใช่ว่าเยอะนะ 178,000 กิโล นะครับ เยอะกว่าคันเมื่อกี้ ครับแต่อะไรรู้ไหมราคาเท่ากัน นะราคาเท่ากันกับตัว 8321 เลยนะครับ ทะเบียน 4803 คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ ถ้า 2 คันนี้นะผมก็เชียร์คันแรกนะไปเอาคันแรกก่อนนะครับ ปี 18.19 เลขไมล์80,000นะคันนี้ปี 18.18 นะครับ เลขไมล์170,000นะราคา 779 เท่ากันเลย นะเพราะฉะนั้นใครไวใครได้นะครับ ไปนู่นเลยไปนู่นเลยนะคันแรกนะครับอ่ะมาต่อกันคันที่3นะครับ นี่ คันนี้ปีเก่ากว่านะปี 17 จดใช้งานก็ปี 17 หรือเปล่า จดใช้งานปี 18 นะครับ รถปี 17 จดใช้งานปี 18 นะครับ หน้าสั้นนะครับ 3.0 เกียร์แมนนวลนะครับ แต่ คันนี้แต่ง VIP เต็มระบบนะช่วงล่างทำมาแล้วนะครับ ภายในก็ทำมาแล้วนะครับฝ้าเพดานนะครับ จอลำโพงนะทุกอย่างทำมาให้ครบหมดแล้วนะครับ สภาพพร้อมใช้ในราคา 749,000 บาทเท่านั้นเองนะก็คันนี้ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,000 นะครับ คันนี้มีโอกาสจัดได้เต็มนะเพราะว่าเขาสามารถที่จะอัพยอดได้นะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูราคากลางตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าราคากลางเขาให้เท่าไหร่และอัพยอดเนี่ยราคาขยับขึ้นมาที่เท่าไหร่นะครับ เหลือเท่าไหร่ที่ต้องจัดไฟแนนซ์เหลือเท่าไหร่ที่ต้องดาวน์อะไรอย่างนี้นะครับนะต้องมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ผ่านไปแล้ว 3 คันนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกคันหนึ่งนะ คันนี้ก็ยังว่างอยู่นะครับ ขออนุญาตข้ามตัวหน้ายาวไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้นะครับ คันนี้แพงที่สุดในบรรดาที่พูดถึงมาแล้วนะครับ เป็นตัวปี 2018 จดใช้งานปี 18 ครับ คันนี้ 3.0 เกียร์แมนนวล นะครับ เลขไมล์140,000ครับ 144,000 กิโลเมตรนะ ราคา 789,000 บาทนะครับ คันนี้ฟรีดาวน์นะครับ ผ่อนอยู่ที่ประมาณ 13,800 บาท นะครับ ประมาณนะ ประมาณ 13,800 นะครับ ซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับ ดูแลอะไรให้บ้างนะ ทุกอย่างครับนะ ก่อนที่ลูกค้าจะรับรถนะครับ ผมดูแลให้หมดนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องไฟนะครับ เรื่องบอดี้รถนะครับ จุดไหนที่ต้องแก้ไขที่ต้องทำผมทำให้หมดนะครับ รวมไปถึงช่วงล่างนะครับ ล้อนะครับ เบรกต่างๆ ผ้าเบรกนะ ช่วงลงช่วงล่างนะครับ เราเช็คให้หมดนะ สภาพล้อยางไปต่อไม่ได้ ผมเบิกใหม่นะครับ ฟิล์มใช้งานไม่ได้ ผมเบิกใหม่ติดให้ใหม่นะครับ คุณดูอย่างนี้นี่ อันนี้คือสภาพฟิล์มนะครับที่ฟิล์มมันเสื่อมนะเนี่ยนะครับ เนี่ยฟิล์มมันเสื่อมนะ ผมเปลี่ยนใหม่ให้นะครับจุดไหนที่ต้องแก้ไขผมทำให้นะครับแล้วก็ภาษีพรบนะครับดูแลให้นะ ภาษีนะครับถ้าต่อล่วงหน้าได้ผมต่อให้นะครับ3เดือนเนาะอย่างคันนี้เนี่ยปี68นะครับ ปี68อ้าวอันนี้หมดไปแล้วนี่ นะ68เมษายนนะครับอันนี้ต่อให้ได้เลยอัตโนมัตินะครับแต่นับจากวันนี้ไปนะครับ3เดือนล่วงหน้านะผมก็ต่อให้นะครับถ้าสมมติว่าอย่างสมมติตอนนี้มันเดือน10เนาะนะครับไปจนถึงเดือนนู่นเลยครับเดือนมกราปี69นะถ้าอยู่ภายในเดือนพวกนี้นะครับนับจากวันนี้ไปไม่เกินนะครับไม่เกิน3เดือน90วันนะผมต่อให้ใหม่เลยนะครับไม่ต้องกังวลนะครับแล้วก็ในเรื่องของ พวก น้ำมันเครื่องนะครับพวกน้ำมันเครื่องนะครับ เราก็เปลี่ยนให้ใหม่ นะแล้วก็ ภายในด้วยนะครับนะถ้าสภาพเบาะอะไรที่มันต้องเก็บงานเก็บรายละเอียดเนี่ยเราก็ทำให้เหมือนกันนะครับนะก็มั่นใจได้เลยนะครับซื้อรถกับเพชรยนต์เนาะว่าคุณได้รถที่แบบพร้อมใช้งานนะครับเอาไปวิ่งงานกันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมยังไม่ได้ให้ดูภายในนะครับแต่เชื่อว่าหลายๆท่านที่ติดตามกันมาตลอดเนี่ยจะได้เห็นภายในกันอยู่แล้วนะครับสำหรับรถ4คันนี้นะครับสำหรับ4คันนี้นะตอนนี้ก็เหลือว่างอยู่แค่4คันแล้วนะครับสำหรับตัวหน้าสั้นนะครับนะ นี่1นะครับ2นะครับปี17 VIP 8939นะครับลูกค้าทักเข้ามาเยอะนะ แล้วก็คันนี้4803นะครับแล้วก็คันที่ผม นำเสนอนะครับ ถ้ามาวันนี้นะผมเชียร์คันนี้ก่อนนะครับได้ปี19แล้วเลขไมล์ 80,000 นะครับ แล้วถ้าใครเน้น VIP นะมาคันนี้นะครับปี17แต่เต็มลำนะคันนี้ มีโอกาสที่จะ0 บาท นะครับนะก็ต้องบอกกันตามตรงเลยนะครับ ผมว่าสวยนะคันนี้ถ้าใครไม่ติดเรื่องปีนะครับมาคันนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับภายในตกแต่งมาให้เรียบร้อยเลยนะครับสภาพพร้อมใช้สุดๆนะครับแต่คันอื่นก็พร้อมใช้นะแต่ว่ามันจะโล้นๆหน่อยนะมันยังไม่ได้ทำพวก VA พง VIP นะครับแต่เบาะเนี่ยหุ้มหนังนะครับ VA พง VIP มาหมดแล้วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนาะมาอัปเดตกันนะครับ เล็กๆน้อยๆนะมาอัปเดตกันนะประมาณสัก4คันนะครับใครสนใจคันไหนก็แคปหน้าจอนะครับส่งมาให้ผมทางไลน์ได้นะครับเบอร์โทรด้านล่างนี้นะแอดไลน์มาได้เลยนะครับ061 162 6662นะครับปาแปงเพชรยนต์นะครับก่อนจากกันไปวันนี้นะครับใครที่ดูมาถึงตรงนี้แล้วยังไม่ได้กด Subscribe นะครับกดติดตามนะกดติดตามให้ผมด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะครับกลับมาดูกันว่าผมจะเอาคันไหนมาให้พี่ๆได้รับชมกันอีกนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ